ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านเข้าสู่รายการ KTSKTEATBATV นะครับ หรือว่า Know Thyself Know Thy Enemies A Thousand Battles A Thousand Victories นะครับผม ก็รู้เขารู้เรารบร้อยชนะร้อยนะครับ แต่ว่าแต่ที่พูดเมื่อกี้นี้มันคือรบพันครั้งแล้วก็ช่างมันก็แล้วกันนะครับผม ก็จะเป็นรายการ Meta Report นะครับผมที่จะมารายงานว่าตอนนี้สภาพโลก Runeterra เป็นยังไงบ้างนะครับ กับโมเดลที่ยังไม่มีชื่อนะฮะแฮสภาพ meta นะครับตอนนี้ก็จะเป็น meta ที่จะเอา unit มาสู้กันนะครับผมเน้นบอร์ดเก่ง ใครบอร์ดเก่งกว่าก็ชัดเจนเลยครับว่าได้เปรียบ เพราะฉะนั้นพวก deck ประเภท unit อย่าง Demacia อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้เปรียบกว่าชาวบ้าน mid range เร็วๆแบบ Tristana อย่างเงี้ยครับ spam spam ตัวออกมาเยอะๆ ก็จะมี advantage มากกว่านะครับในสภาพโดยรวมตอนนี้ครับผม แต่ก็ยังคงมี deck control เนาะ deck control ที่ spell เยอะๆ แล้ว deck combo ที่ unit ในบอร์ดน้อยๆ แต่ว่าเก่งๆ ยังหลงเหลืออยู่ใน meta แบบแบบเก่งเลยครับเล่นได้แล้วก็เก่งด้วยครับผม ก็ไปดูกันนะครับว่าจะมี deck อะไรบ้างนะครับ ข้อมูลทั้งหมดนะครับผมผมก็จะเอามาจาก Runeterra เอ อาร์ แอล แอล โอ อาร์ อาร์ Stat Runeterra ซี ซี จี แล้วก็ Twitter เล็กหน้ากับ ด็อกเตอร์ LOR นะครับผมผมรวบรวมข้อมูลออกมาแล้วก็สรุปลงในคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะแบบดู meta ด้วยตาของตัวเองนะครับ ก็สามารถไปกดติดตามเขาไปดูในเว็บไซต์ของพวกเขาได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน description ครับผม โอเคมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ deck แรกยอดชนคนกล้ามโตเก่งโคตรๆเก่งที่สุดใน meta แล้วครับ ตอนนี้ก็คือ Pantheon Yuumi นะครับผม Pantheon Yuumi เนี่ยจะเป็น deck สไตล์ mid range แล้วก็ combo หน่อยๆครับผม unit จะไม่เยอะอันนี้ก็คือหนึ่งใน deck combo ที่ผมบอกไปนั่นแหละครับเน้นไปที่การ์ด buff ครับผมแล้วก็ keyword Fated เนี่ยก็หลายคนก็บอกเหมือนกันว่ามันคือ the strongest keyword นะครับซึ่งเป็น keyword ที่แข็งแกร่งมาก เรา buff เขาได้บวกหนึ่งบวกหนึ่งฟรีครับบวกหนึ่งบวกหนึ่งแบบ permanent นะครับผมทำให้ตัว unit ของเราเนี่ยโตโตเกินหน้าเกินตาของ deck อื่นๆมากๆครับผมคือคือลือบอกเลย แต่ละตัวนี้คือลือมากแนวทางการเล่นก็ง่ายๆเลยครับ mulligan หา unit ไว้ก่อนครับผมแล้วก็หาไอ Zenith Blade ด้วยครับไอดาบเวนเนี่ยโคตรเก่งผมพูดเลยโยนให้ใครก็เก่งครับโยนให้แพะแพะภูเขาก็ยังเก่งเลย แล้วก็มียูมิเนาะยูมิเนี่ยมันช่วยสนับสนุนใน keyword Fated ตั้งแต่ตอนที่มันออกมาแล้วแบบยังไม่ได้จัด deck พวกนี้ครับเขาเลยคิดว่ายูมิกระจอกครับผมแต่พอไปไปมาๆแล้วยูมิผมบอกเลยครับว่าโกงมากๆ การที่ unit เราโตฟรีทุก turn เนี่ยมันทำให้อีกฝั่งเคลียร์ยากมาก ต้องคำนวณ damage ไว้เยอะก่อนที่จะสามารถมาเคลียร์ตัวของเราได้ครับผมบอกเลยครับ unit ของเขาอะฆ่ายากมาก ใครที่คิดจะฆ่า unit พวกนี้ต้องคิดดีๆก่อนก่อนที่จะ trade หรือว่ายิง spell แต่ละครั้งนะครับผมเพราะว่าการ์ด buff ของ deck Pantheon Yuumi เนี่ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น Sharp Sight Pale Cat Case หรือว่าจะเป็นพวกรูปหน้านะครับผม Guiding Touch เนี่ยทำให้ตัวของเออนก Noxus แล้วก็ spell ยิง Piltover เนี่ยคิดหนักเหมือนกันก่อนที่จะยิงแต่ละครั้งอะเนาะนอกจาก Combat Trick พวกนี้แล้วนะครับเรายังจะมี Pantheon นะครับแล้วก็ไอ้มังกรเวนที่ที่สมดุลที่ทุกคนใน community พูดถึงกันเนี่ยแหละครับผมแพนฟิตก็แพนฟิตฆ่ายากชิบหายอะมังกรใหญ่ก็ก็รีบฆ่านะ แต่แต่ถ้ามันเริ่มไหลไปเริ่มแบบเลือดเจ็ดเลือดแปดเนี่ยฆ่าไม่ได้แล้วฮะ <laughs> แล้วก็ยังไม่พอครับยังจะมีรัลลี่มาเซอร์ไพรส์อีกบอกเลยว่า แค่แค่หวดแต่ละครั้งก็บินแล้วเปิด mana rally ให้อีกฝั่งกลัวเล่นๆอย่างได้เลย เพราะว่าตัวมันใหญ่จริงๆ อืมบาง list นะครับก็มีการใส่ทาริกไปด้วยเนาะก็แต่ว่าจาก win rate ที่ไปดูมานะครับผม list ที่ใส่ทาริกจะ win rate น้อยกว่า แต่ว่าส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวผมชอบ list ทาริกมากกว่า เพราะว่าผมอยากให้ตัว Pantheon Yuumi เนี่ยมีการ์ดหลากหลายฮะมีการ์ดแบบเยอะมากให้อีกฝั่ง play around การ์ดเยอะๆไว้ก่อนครับผม เพราะว่าตอนจบเราจะมีหรือไม่มีค่อยไป buff อีกฝั่งทีหลังเอาครับผม ต่อมาครับ deck ต่อมาบอกเลยว่า deck นี้มีแชมป์ใหม่นะฮะ ก็คือทริสตาน่าทีโมนานะครับผมหรือว่าชื่อชื่อใน General นะครับก็คือ yordle Swarm หรือว่า Tristana Swarm นะฮะ deck นี้เนี่ยบอกเลยว่าโคตรเยอะนะฮะโคตรเยอะนี่ไม่ได้หมายความว่าเล่นยากหรือว่าเรื่องมากอะไรนะครับ แต่ว่าแม่งเยอะครับแม่งตัวเยอะมาก การ generate การ์ดมาลง การลด cost ตัวเฟหรือว่า Multi Legion Follower เนี่ยมาลงทำให้การตั้งบอร์ดของ deck นี้เก่งมาก คุณอาจจะเห็นว่าการตั้งบอร์ดเยอะเนี่ยมันทำให้มือหมดเร็วใช่ไหมครับ แต่ว่าสังเกต list แต่ละใบของมันให้ดีๆครับ จะมีการ์ดที่ generate ใบอื่นแบบ Loping Telescope Butter City Mayor อะไรอย่างนี้ครับผมทำให้มือหมดเนี่ยค่อนข้างจะกินเวลาพอดีครับไม่เหมือนกับ deck นาซิกเนาะที่ลงลงตัวไปมือก็จะเริ่มหมดแล้วอะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็ยังมี Combat Trick Demacia โหดอย่าง Sharp Sight นะครับผมแน่นอนครับสามารถ surprise rally ออกมาได้ด้วยฮะแล้วก็ยังมี yordle in Arms ครับผมที่ทำให้อีกฝั่งเสีย tempo ไปเลยนะครับก็คือการที่ปล่อยให้ฝั่งทิสนาเนี่ยปั๊มบอร์ดโดยที่เราไม่เคลียร์เลยรับรองครับคุณโดนลงโทษด้วยไอ้เจ้า yordle in Arms We are cool แน่นอนครับผม deck ต่อไปกันเลยครับผม deck ต่อไปที่เรากำลังจะพูดถึงนะครับก็คือ Silver Action Demacia นะครับผมหลาย deck นี้คุณอาจจะคุ้นเคยนะครับ เพราะว่าเป็น deck ที่อยู่ยงคงกระพันมาตั้งแต่สมัย meta Beyond the Bandlewood นะที่แชมป์โลกไปเล่นอารันเล่นนะฮะหลังจากที่เป็น deck ม้ามืดของสัปดาห์ที่แล้วครับผมตอนนี้ก็กลายเป็น meta เต็มตัวแล้วนะครับด้วย win rate ที่สูงจัดแล้วก็ play rate ที่สูงจัดนะครับผม deck นี้เนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะสไตล์การเล่นเหมือนเดิมก็คือ trade เก่งนะฮะด้วยความที่มีตัว Quick Attack แล้วก็การ์ดของเดมาเซียที่ทำให้ตัว unit เราเนี่ยค่อนข้างจะฆ่ายากนะครับผม แล้วก็พอ trade เสร็จนะครับผมเราอาจจะ rally ใส่ศัตรูเป็นการเซอร์ไพรส์ครับ rally มี barrier แล้วก็แจกบอร์ดทั้งตัว ก็คือจะเป็น trade barrier ไม่หายนะฮะเพราะว่า barrier มันติดอยู่ที่ซิลเวอร์ครับผมซิลเวอร์ก็มี spell shield นะก็ทำให้ combat trick อย่างพวก Single Combat หรือว่า Vengeance ที่มีเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะ เพราะมันติด spell shield ครับผม และตอนจบเราอาจจะใช้ Overwhelm นะครับ Overwhelm ให้ Silver แล้วก็แจก Overwhelm ทั้งบอร์ดหวดศัตรูได้แบบไม่เกรงใจใครเลยนะฮะ แต่ว่า deck นี้ก็จะมีข้อเสียอยู่นิดหนึ่งนะครับ ตรงที่ว่าต้องบริหารทรัพยากรให้ดีๆนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยจะจั่วน้อยครับผม เรานอกจากนอกจากเพเซเวเรียมแล้วเราก็แทบจะไม่ได้จั่วอะไรเลย การ์ดบนมือเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับการจั่วของแต่ละ turn เท่านั้นนะเป็นส่วนใหญ่ครับผม บริหารดีๆครับ แต่รับประกันได้เลยครับ ฝั่งตรงข้ามก็ต้องเสียของไปเยอะเหมือนกันกว่าจะเคลียร์ unit ของเราแต่ละตัวได้นะ เพราะว่ามันแน่นอ่ะ อืมค่ายาก ไหนๆเดมาเซียก็มาสาม deck แล้วนะครับ งั้นเราขอพูดถึงเดมาเซียอีก deck ก็แล้วกัน ตอนนี้ก็ค่อนข้างจะกระแสตกไปนิดหนึ่งนะครับ ทางฝั่งของ Scout ครับผม Miss Fortune Quinn นะครับ Miss Fortune Quinn เนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น deck ดาวร่วงนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า การมาของ Pantheon Yuumi เนี่ยแล้วก็การมาของ Silver Akshan ทำให้ deck Scout เนี่ยครับเอาตัวรอดยากใน meta ครับผมเพราะว่าในการที่บังคับ unit มา trade เนี่ยทำให้ Miss Fortune แล้วก็ Quinn แล้วก็ตัว Scout อื่นๆเนี่ยครับยืนบนบอร์ดยากครับรวมถึง Doran Sculptor ด้วยนะครับที่เป็นการ์ดทำให้ Scout เนี่ยเก่งขึ้นมากๆในตอนต้นเกมครับผมคือ Miss Fortune สามสี่ มันเคลียร์ยากครับผมแต่ว่าก็ต้องยอมศิโรราบในการบังคับ trade ของของ deck Demacia อื่นๆนะครับผม deck Demacia ที่ตัวใหญ่กว่า deck Demacia ที่ combat เยอะกว่าอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ผมก็ยังรับประกันอยู่นะครับว่า deck เนี้ยยังให้ win rate สูงมากๆใน meta อยู่นะครับอย่างเช่นทอร่านะครับที่หนึ่งเซิร์ฟซีช่วงนี้นะครับก็เอา Scout เนี่ยมาไต่คือคือเขาใช้ Scout ไต่มาตั้งตลอด meta แหละเขาก็สามารถขึ้นที่หนึ่งได้นะครับผมก็ยังคงเป็นข้อรับประกันอยู่ว่า deck Scout เนี่ยยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้ใน meta ครับผมและแน่นอนครับผมการ rally mechanic ของ rally นะครับสามารถใช้ควบกับ Scout โดยการเรากด Golden Aegis ครับผมและใช้ตัว Scout ตีก่อนทำให้เราสามารถหวดได้อีกรอบครับผมคือคือคือมันไม่ make sense อะแต่แต่ใช่มันไม่ make sense ในความ make sense ผมรับได้แต่มันฮิ ต่อมาครับผมไหนๆก็ feel aggro ค่อนข้าง aggro ไปแล้วเนาะ Scout เราก็มาดู deck aggro อีก deck หนึ่งดีกว่าเป็น aggro แทบจะตลอดกาลนะครับหลังจากที่มันได้ปลดปล่อยเข้าสู่ในโลกของ Runeterra นะครับผมก็คือ Lurk นะฮะ Lurk ก็ผมไม่อยากจะพูดอะไรมากนอกจากว่าดวงนะฮะผมเป็น deck ขึ้นอยู่กับดวงดวงดีนะครับก็คือ lurk โดนแชมป์แบบเร็วมากๆแบบ turn แรกเล็กไซ turn แรกไปเงี้ยผมผมว่ามัน bullshit มากเลยนะแต่ว่าธรรมดาก็คือคุณ lurk ได้เรื่อยๆครับอาจจะมีพลาดครั้งหนึ่งบ้างอะไรอย่างงี้ครับผมแล้วก็ตอนจบจะมีตัว Overwhelm มาปิดเกมนะไม่อาจจะไม่ได้ใช้แชมป์ปิดเกมก็ได้แล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็นประเภทที่ผมจะเป็นก็คือดวงฮะก็คือ lurk พลาดแม่งทุก turn เลย lurk พลาดพลาดพลาดอีกแล้วพลาดมากกว่าหนึ่งครั้งผมทำให้ตัวของเราเนี่ยโตไม่ทันตัวศัตรูตัวศัตรูเนี่ยมันก็โตตาม turn แต่ตัวเราเป้าหมายของเราคือเราโตกว่าศัตรูด้วยการ lurk ครับผมถ้าเรา lurk ไม่ติดก็แปลว่าเราเท่าศัตรูแน่นอนครับ lurk stat มันมันฮิ ก็แปลว่าถ้าคุณดวงคุณก็ lurk เล่นเถอะครับไอ้บ้าต่อมาครับผม deck ที่หกแล้วอ่ะมาเป็น deck combo บ้างนะครับผม combo นี้ตัวเยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะมันคือ combo Bandle Tree ครับผมเออจะบอกว่าเป็น deck combo ได้ไหมก็ก็ได้นะครับเพราะว่าเราเล่นตัว spam ตัว spam ตัวแล้วให้ Bandle Tree เป็น win con หลักนะครับผมแล้วก็ win win con รองของเราก็คือการใช้ไอ้ตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ยไปหวดหน้าเขาครับก็ก็เล่นเพราะตัวมันเยอะเนาะเราอาจจะเล่นแบบ aggro strategy ก็ได้แต่ว่าจะติดนิดหนึ่งตรงที่ว่าไม่เหมือนทริสตาน่าเนาะที่ทริสตาน่าเนี่ยเป้าหมายของมันคือการลงตัวเยอะๆแล้วจบเกมแต่เป้าหมายของ Bandle Tree คือการลงตัวเยอะๆแล้วใช้ Bandle Tree ชนะครับผมทำให้เราไม่มี spell บุกอย่างเช่นลัลลี่นะก็บาง list ก็อาจจะ tech yordle in arms มานะครับผมเพื่อที่จะเล่นต้นเกมได้เก่งขึ้นแต่ว่าหลักๆก็คือเราก็ยังมีมินิมอฟนะมีฟล็อกแล้วก็มีสกอตเอิร์ธที่เคลียร์บอร์ดเพื่อดึง tempo ของเรานะครับคือยื้อยื้อเกมคือ option ในการยื้อเกมของเราเนี่ยจะเก่งกว่าเหมือนเดิมครับผมและแน่นอนครับผม deck นี้ชนะ Darkness ครับผม Deck ต่อไปนะครับต้องบอกเลยว่าเป็น deck ม้ามืดประจำสัปดาห์นี้เลยนะครับนั่นก็คือ Fizz Lulu yordle in Arms ครับผมเป็น deck ที่ win rate สูง สูงโคตรๆสไตล์การเล่นก็จะเป็นสไตล์ aggro นะครับผมสแปมลงตัวอย่างค่อนข้างจะบ้าคลั่งนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ใช้ yordle in Arms แทบจะ turn ห้าได้เลยมั้งแต่ว่าถ้าเล็งดีๆเราก็จะสามารถเออค่อยๆ tempo ด้วยตัว Daring Polo นะเออหลักๆก็จะการใช้ Elusive stat สูงๆจาก yordle in Arms หรือว่าจาก yordle Captain เนี่ยไปหวดหน้าศัตรูครับผมแล้วก็มีการ trade ฟรีนะจาก Lulu แล้วก็ Flame Chomper ทำให้เรา tempo board ได้แข็งแกร่งขึ้นศัตรูก็คิดเยอะขึ้นนะก่อนที่จะลงตัวอะไรเพราะเขาต้อง play เราไอ้ของพวกนี้ครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นท้ายเกมว่างกลัวแบบของต้นเกมหมดก่อนแล้วไม่มี damage ปิดท้ายเกมเราก็ยังมี Treasure Trash นะครับผมสามารถใส่มาเป็น tech card ได้นะ เบอร์ก็คือผู้ผู้เล่นขยะนะครับผมทำให้เราเนี่ยสามารถ <laughs> ทำอะไร bullshit bullshit ได้จากการ random นะครับผมหากคุณเชื่อมั่นใน Trash ครับผมและ Trash จะมอบของขวัญให้กับคุณเองครับต่อมาครับผม deck ที่ แปด ของเราจะเป็น deck สไตล์ control นะครับผมอ่า deck สไตล์ control นี้ผมพูดเลยว่าเป็น deck อมตะนะฮะ deck control อมตะที่ตั้งแต่ Expansion Beyond the Bandlewood ออกมาเนี่ยก็ยังมีคนเล่นมาอย่างต่อเนื่องนะครับผมและทำผลงานได้ดีด้วยใน World Championship นะครับถูกต้องครับผมกำลังพูดถึง deck Veigar Senna Darkness อยู่ครับผมเป็น deck ที่ play rate เยอะสุดใน meta แล้วก็แน่นอนครับผมการหยิบ control ใน meta นี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เสี่ยงครับผมและแน่นอนครับคนไต่ rank ดูท่าจะชอบอะไรเสี่ยงๆกันครับเพราะว่า Veigar Senna เนี่ยมันคนเล่นเยอะมาก ด้วยความที่เป็น deck control ไม่เหมือนใครนะครับ unit เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็น unit drop สองกับ drop สี่ที่เป็น unit ประจำตัวของ Darkness นะ Conchology ที่ใส่มา Manifest Spell อะไร bullshit bullshit ออกมาฮะทำให้เรานะครับมีตัว trade พอยื้อกับ deck mid range เถื่อนๆแบบนี้ได้ครับผม deck aggro มันสู้ได้อยู่แล้วนะครับด้วยความที่มันเป็น control แล้วก็การมาของการ์ดใหม่อย่างเช่นวันลบแล้วก็ Transposition นะครับทำให้เรามีความสามารถในการป้องกันตัวแชมเปี้ยนหรือว่าตัว unit คุมบอร์ดให้เราเก่งขึ้นครับผมและแน่นอนครับผมการที่เราจะเอาชนะใน meta board เยอะ mid range ได้ครับผม deck นี้มีจุดสำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือมี Ruination ในการเคลียร์ทั้งหมดครับ deck ที่ เก้าของเราก็คือ Ezreal Caitlyn ครับผมด้วยความที่มี Flash Bomb มาเนาะ Flash Bomb มายิงตัวปุ๊บพอ Flash Bomb ยิงเราก็สามารถใช้ Flock หรือ Earth ได้เลย แล้วก็แน่นอนครับผมสไตล์การเล่นก็คือ Reactive นะค่อยๆ tempo เอาชนะบอร์ดศัตรูไปเรื่อยๆ แล้วก็จบด้วยการ burn Ezreal หรือไม่ก็การหวดด้วยฟารอนอย่างนี้นะครับผมแต่ว่า deck นี้นะครับผมผมต้องขอบอกตรงนี้เลยว่ามันจะยากกว่าตัวของ Slow Burn นะใครที่เคยเล่น Slow Burn มาก่อนมาลองจับ deck Ezreal Caitlyn ใน meta เนี่ยค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งเพราะว่าตัว meta มันมันเร็วกว่านะเพราะว่าสมัย Slow Burn มันคือ ที แอล ซี เนาะแล้วก็ไซออนอะไรอย่างงี้คืออันอันเนี้ยมาประมาณ turn หก turn เจ็ด turn แปดแต่พอ meta เนี้ยมันโดนบีบมาให้อีกฝั่งเนี่ยตั้งบอร์ดได้เร็วมากก็คือตั้ง board turn สาม turn สี่ด้วยความที่เป็นทริสตาน่าเนาะก็ทำให้เราเล่นลำบากนิดหนึ่งครับผม ต่อมานะครับ deck ที่ สิบ แล้วครับผมก็เออ deck นี้ก็เป็น deck ม้ามืดนะม้ามืดมาช้านานมากๆ แล้วก็ไม่เป็น meta กับเขาสักที win rate ก็เยอะด้วย แล้วก็ play rate ต่ำมาตลอดครับ ผมกำลังพูดถึง deck Draven Rumble นะครับผมอ่าโอเค ผมอาจจะบอกว่า Draven โดน nerf ไปใน deck ที่แล้วนะ แต่ว่าเออไอเจ้า Draven Rumble เนี่ย เป็น deck ออกแนว aggro combo นะครับผมก็คือ turn สี่ Rumble เนี่ยโคตรเก่งมาก สี่ ห้า สี่ ก็ว่าเวอร์แล้วนะฮะ ยังจะมี Spell Shield มี Impact Quick Attack อีกเคลียร์เคลียร์โคตรยากอะ่ะ แล้วการที่ใส่ Combat Trick บ้าๆของ Noxus เนี่ยนะครับ อย่างเช่น Whirling Death Might ทำให้ตัวของ Rumble เนี่ย มีประสิทธิภาพในการทำ damage ใส่หน้าศัตรูได้เยอะมาก แล้วจบด้วยการ burn เท่ๆจาก Decimate นะครับผม เออ spell คู่ใจของ <laughs> Noxus นะครับผมทำให้การ all in ของ Rumble เนี่ย Draven Rumble ค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากไต่ rank เร็วมากๆครับผม แต่ว่าต้องแลกมากับการที่ว่าถ้าศัตรูมีคำตอบให้กับ Rumble คุณจบครับ ก็ส่วน deck อื่นๆนะครับผมที่ที่เก่งเหมือนกันนะ อย่างเช่น timeline deck Landmark นะฮะ deck Landmark Taliyah Ziggs อย่างเงี้ย Lee Sin gnar Swain แล้วก็ gnar Ziggs นะครับที่เป็น yordle burn เนี่ยผมจะขอยังไม่พูดในคลิปนี้เลยเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินไป เราก็เลยเลือกแค่ deck ที่มันเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงนะฮะที่มี win rate เยอะๆกับม้ามืดนะฮะที่ win rate โคตรเยอะเลยแต่ว่า play rate น้อยอะไรเงี้ยมาพูดครับผมไม่ใช่ว่า deck ที่ผมพูดเมื่อกี้นี้ไม่ได้เก่งแต่ว่าเราเราเน้นคนดังครับผม <laughs> โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับใครชอบ deck ไหนนะก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ด้วยนะ จุ๊บๆไปแล้ว